เฮ้ยพี่ช่วงนี้ว่างๆว่ะไม่มีอะไรทำเลยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง
อืมแล้วจะทำอะไรอ่ะ
อืม กูอยากทำหนังว่ะแต่ไม่รู้เพื่อนมันจะว่างกันเปล่า
อืมเอ้ยเบนซ์ก็ถ่ายรูปได้นะเว้ยชีตก็ตัดต่อเป็นอ่ะลองถามพวกนั้นดูดิ
อืม เอ้า ชี้กับเบนซ์มาพอดีเลย
อ้าว
เอามีอะไรกันเหรอ
เออเนี่ยพวกแกว่างบ้างปะช่วงเนี้ย
ก็ว่างนะจะทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีบอสอยากถ่ายหนังอ่ะ
อ๋อเหรอแล้วจะทำหนังเกี่ยวกับอะไร
อืมอยากทำหนังเกี่ยวกับหนังรักอะแบบจัดจ้านติเลตติเลตหน่อยอะ
เอาแล้วเวลายื่นเรื่องมันจะผ่านเหรอวะแบบติดเรทอ่ะ
เออลองทำดูก่อน
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
โอเค
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
ไฟพร้อม
พร้อม
เสียงพร้อม
พร้อม
กล้องพร้อม
พร้อม
นักแสดงพร้อม
พร้อมครับ รักลวงหลอกถอกกระดอเด้าแสดงจริงแม่คุณเอ้ยซีนสาม take สอง
ห้า สี่ สาม สอง action cut นักแสดงแสดงให้ดีหน่อยใส่ feeling เข้าไปหน่อย acting ด้วย นะ
โอเคครับ
เอาใหม่ อ่าเอาใหม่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 มา ไฟพร้อม
พร้อม
เสียงพร้อม
พร้อม
กล้องพร้อม
พร้อม รักลวงหลอกถอกกระดอเด้าแสดงจริงแม่คุณเอ้ยซีนสาม take สาม
ห้า สี่ สาม สอง action Cut ผ่านอ่ะโอเคโอเคดีมาก เป็นเป็น scene เฮ้ยเสร็จสักทีเหนื่อยโคตรเลยว่ะ
เออแล้วพวกเราจะเอาหนังของเราอ่ะไปฉายในโรงได้ไงวะ
เอาไปขายมั้ง ไม่รู้ว่ะเฟยรู้ป่ะ
รู้ดิ เดี๋ยวเราไปส่งให้ แม่เราเป็นคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์ที่นั่น แต่เราต้องไปส่งด้วยกันนะ
เธอจะใช้เส้นเหรอ
โหพี่ไม่พูดอย่างนี้อ่ะทีมเดียวกันเปล่า
เฮ้ยเราขอโทษ
จริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าเราก็คิดว่าหนังเรามันก็โอเคอะ เราว่าคิดว่าน่าจะผ่านอะ
เออเฟย์แต่เขาอะดูในเว็บอะมันบอกว่าการที่เราส่งภาพยนตร์อะมันต้องผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการด้วยเหรอ
มันน่าเดี๋ยวเราจัดการเอง
อ่ะ
อ่ะโอเคไป สวัสดีครับผมเป็นผู้กำกับหนังเรื่องรักลวงหลอกหอกกระดอเด้าสะเดาจริงๆแม่คุณ ที่ส่งเข้ามาตรวจเมื่อเดือนที่แล้วครับ
ดิฉันคิดว่าชื่อเรื่องของคุณเนี่ยไม่ผ่านนะคะ และโปสเตอร์ที่คุณส่งเข้ามาดิฉันตรวจเนี่ย ดิฉันคิดว่ามันส่อเสียดเกินไปค่ะ แล้วก็ยังผิดพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวีดิทัศน์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยนะคะ
แต่ดิฉันคิดว่าหนังมันดีนะคะสอดถึงสังคมปัจจุบันได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เด็กๆเพิ่งเริ่มทำกันครั้งแรก ครั้งแรกได้เท่านี้ก็ถือว่าดีมากแล้วล่ะค่ะ
แต่ดิฉันคิดว่ามันไม่เหมาะสมอย่างที่คุณกตัญญูว่าจริงๆนะคะ คุณธนาลีควรจะตัดสินพิจารณาจากความเป็นจริงและความเหมาะสมมากกว่านี้นะคะ ไม่ใช่เอาแต่เข้าข้างลูกตัวเองแบบนี้
ดิฉันเข้าข้างลูกดิฉันยังไงคะ ดิฉันดูหนังดิฉันมันก็ดีแล้วนี่คะ
เอาละค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพวกเธออยากให้หนังนั้นได้ฉายต่อ พวกเธอก็ต้องไปแก้ไขมาใหม่
และสรุปแล้วผมต้องกลับไปแก้ไขหนังมาใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่
เอาตามที่ดิฉันพูดเถอะค่ะ
ว่ากูจะไม่ทำแล้ววะกูเหนื่อย ใครอยากทำก็ทำ
บอสมึงอย่าท้ออะไรง่ายๆดิวะ
ชีสแต่กูอะเห็นด้วยกับบอสมันนะเว้ย งานเราก็ทำมาเป็นเดือนแล้ว เงินทุนเราก็หมด เราจะเอาเงินไหนไปทำต่อวะ
เฮ้ยพวกมึงใจเย็นก่อนดิวะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ มันก็แค่ไม่ดีแค่ชื่อเรื่องปะวะ เราก็แค่มาปรับปรุงนิดๆหน่อยๆอ่ะ มันก็น่าจะได้แล้วปะ
เออ นั่นดิไอฉากบนเตียงอ่ะแม่งติดเรทเกินไปเว้ย จริงๆแล้วเราตัดมันออกก็ได้นะเว้ย
อ่ะ ถ้าพวกมึงคิดว่ามันดีอ่ะ กูก็เข้าข้างพวกมึงนะเว้ย แล้วบอสอ่ะ มึงคิดว่าไง
อ่ะ มา เริ่มกันใหม่ มา
ที่ฉันให้ผ่าน ไม่ใช่เพราะอะไรนะ ฉันชอบ
어쩜 우린 우연인 듯이 같은 시간 속을 떠돌아 상처 입은 영혼들처럼 텅 빈 가슴 속을 스미네. You can change the world, you can change the world. 온기가 사라진 도시.
You can change the world. You can change the world. 회색이 수놓은 거리를 믿을 수 없는 걸 알아. 이제는 아무도 진실을 말하려고 하질 않아. 지킬 수 없는 걸 알아. 이제는 더 이상 사실을 말하려고 하질 않아.